สวัสดีครับ AE Inspector นะครับ อันนี้จะเป็น วิดีโอสรุปการตรวจนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาดูกันนะครับ สำหรับห้องนี้นะครับเป็นห้อง resale หลักๆนะครับ ห้องเนี่ยสภาพโดยรวมแล้วระบบน้ำระบบไฟปกติดีนะครับ ในส่วนที่จะมีเยอะจะเป็นเรื่องของกระเบื้องโปร่ง กระเบื้องโปร่งคืออะไร กระเบื้องโปร่งคือเรื่องของตัวกระเบื้องนะครับ ปูไม่แน่นด้านในนะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่เคาะแล้วไม่แน่นนะครับ มีเสียงโป่งอ่ะลองเคาะเลย พอแล้วครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เสียงจะมีค่อนข้างเยอะเลย นะครับ ส่วนที่เป็นตามขอบที่แปะอย่างนี้จะเป็นเรื่องของกระเบื้องกระเดิดนะครับ ก็คือระดับไม่เท่ากัน ปูไม่เรียบนั่นเอง จะมีเรื่องของนอกจากโป่งแล้วจะมีบางจุดที่มีการแตกนะครับ 2 จุด นะครับ ในส่วนของห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำกลางอันนี้ก็จะเชื่อมกับห้องนอนที่2นะครับ ก็จะมีเรื่องของกระเบื้องโป่งเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะเนื่องจากว่าห้องนะครับถูกปิดไว้ไม่ได้มีการใช้ก็จะมีคราบเลอะนิดนึง แต่ส่วนเรื่องของชักโครกเรื่องของอะไรอันนี้ปกตินะครับ จะมีเรื่องของน้ำเบาสักนิดนึงนะครับ ไม่ได้แรงมากอาจจะวาล์วเปิดไม่สุด ในส่วนของพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของส่วนควบที่ติดตั้งยังไม่แน่นนะครับ แล้วก็มีคราบสนิมเลอะนะครับผม ในส่วนของตัว shower ตัวนี้นะครับ ของห้องน้ำห้องเนี่ย หลักๆที่ติดนี่คือกระเบื้องมันโปร่งนะครับ ก็อาจจะ ปูไม่ดีตั้งแต่แรก นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของบานกระจกเป็นรอยขนแมวนะครับ อยู่ตรงนี้ของฉากกั้นอาบน้ำ แล้วก็ตัวในส่วนของ ที่นี่นะครับ เขาจะใช้ลักษณะบานประตูเนี่ยร่วมกับห้องนอน แต่ ตรงเนี้ยครับ การปิดเพื่อกั้นระหว่างตัวห้องน้ำ กับห้องนอนเนี่ยก็สนิทดี แต่ว่าพอเราจะปิดไปในส่วนที่เป็น ห้องน้ำเวลาอาบน้ำเนี่ย มันปิดได้ไม่สนิทนะครับ ขอบมันชนแล้วมันไม่เข้าร่องมันนะครับ ก็อันนี้อาจจะติดนิดนึงนะครับ ประตูก็อาจจะฝืดนิดนึงนะครับ จากขอบยางด้านล่างที่ติดกับพื้นนะครับผม ส่วนทางด้านนี้ในส่วนของห้องน้ำก็จะเป็นเรื่องของกระเบื้องเหมือนเดิมนะครับ ที่ร่อนโปร่งไม่เต็มนะครับห้องน้ำก็ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับห้องน้ำห้องนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของลูกบิดเลอะเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไร ถัดออกมาครับ ในส่วนของห้องครัวนะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์มาให้ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของหน้าบานตู้ตกนะครับ ไม่เสมอกัน ถัดมาครับ ในส่วนของตรงนี้ ซิงค์ล้างจานนะครับ มีการตรวจเรียบร้อย ไม่มีการรั่วไม่มีการซึมนะครับ แต่ว่าจะมีในเรื่องของซิลิโคนรอบอ่าง ซิลิโคนรอบอ่างเนี่ย คือเขาจะยิงไว้ด้านใต้ตรงนี้นะครับ จะอยู่บริเวณแถวๆนี้ด้านใต้นะครับ เนี่ยแถวนี้ ก็จะมีบางจุดครับที่เริ่มเสื่อมแล้ว แล้วก็เริ่มเป็นรูนะครับ ไม่เต็มเหมือนตอนแรก โอเค ถัดมาครับ เรื่องของเตาไฟฟ้าปกติดีทำงานปกตินะครับ จะมีพวกรอยต่อมีการเสื่อมนิดนึงก็จะมีรอยแตกให้เห็นนะครับ แต่ว่าผนังโดยรวมของที่นี่ค่อนข้างดีไม่ได้มีอะไรน่ากังวลนะครับ สีเนี่ยผมบอกได้เลยว่าน่าจะใช้วัสดุดีประกอบกับด้วยเรื่องของ ในส่วนของห้องนะครับ เป็นห้องที่ไม่ได้โดนแดดบ่าย ดังนั้นแล้วห้องก็เลยไม่ได้โทรมนะครับ คือโครงการเนี่ยก็เสร็จมาหลายปีละสภาพห้องก็ถือว่าค่อนข้างดี ขอนิดนึงนะครับในส่วนของครัวส่วนของกระเบื้องเนี่ยก็จะมีเรื่องของกระเดิดแล้วก็โปร่งเนี่ยหลายจุดเหมือนกันอย่างที่ผมบอกนะครับ ห้องเนี่ยจริงๆคือวัสดุทำได้ค่อนข้างดี แต่กระเบื้องเนี่ยปูแล้ว คือปูไม่ดีครับ จุดหลายจุดของกระเบื้องปูนด้านล่างเนี่ยปูไม่เต็มทำให้เวลาเดินหรือรับน้ำหนักอาจจะมีโอกาสแตก หรือถ้าเวลาอากาศหนาวก็มีโอกาสที่จะระเบิดได้นะครับ บางจุดก็จะเป็นเรื่องของปูไม่เรียบนะครับ แล้วก็จะมีจุดที่บริเวณหน้าห้องนอนตรงนี้เลยนะครับ เป็นเรื่องของกระเบื้องแตกนะครับผม ถัดมาในส่วนของด้านนี้นะครับ จะเป็นส่วนของห้องนอนที่2นะครับ ก็จะมีจุดแรกเลยจะเป็นจุดตรงนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของพื้นที่เป็นเรื่องของพื้นเนี่ยมันเป็นแอ่งนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ ถ้าไม่ได้สังเกตก็อาจจะไม่ได้เห็นนะครับ แต่ว่าก็มี อาการไม่เรียบประมาณนึงนะครับ ในส่วนของตู้เสื้อผ้าเฟอร์นิเจอร์ยังปกติดีทั้งหมดนะครับ แอร์ก็ผมวัดอุณหภูมิแล้วเย็นปกตินะครับผม ในส่วนของตู้เสื้อผ้า นะครับ จะมีเรื่องของข้างในลิ้นชักนะครับ เปิดแล้ว2บานนะครับ 4บานด้านล่าง นะครับ ก็คือแถวที่1กับแถวที่1แถวที่2แถวที่3แถวที่1เนี่ยไม่เป็นไรครับ แถวที่2แถวที่3เนี่ยมีปัญหา ก็คือเปิดแล้วตัวลิ้นชักพอเปิดออกมาแล้วมันชนกันนะครับผมลองเปิดให้ดู เปิดออกมาแล้วมันจะเบียดกันนิดนึงครับ เห็นไหมครับ อันนี้เกยกัน ส่วนด้านล่างนะครับ อันเนี้ยเกยกันเหมือนกันนะครับผม ชั้นบนจะไม่เป็นนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีแค่จุดเดียวครับสำหรับห้องนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของหัวเตียงนะครับ เดี๋ยวผมแพนไปทางนี้ ที่พื้นก็จะมีอาการยุบๆนิดนึงแล้วก็รอยต่อนะครับ มีอาการกระเดิดนะครับผม ในส่วนของด้านบนหัวเตียงจะมีผนังที่มีรอยแตกสักนิดนึงนะครับ ให้ดูใกล้ๆกันนะครับ มีรอยแตกเป็นเส้นนะครับ ตลอดทั้งแนวขึ้นไปเลย นะครับ ในส่วนของบานประตูก็เรียบร้อยดีนะครับ ก็จะมีจุดดีเฟกต์อยู่จุดหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของ รอยนะครับ อ๋อเป็นรอยแตกไม่ใช่ที่กระจกครับเป็นรอยแตกที่ตัว ในส่วนของ ด้านบนนะครับตัวที่เป็น ขอบปูนของบานกระจกนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นรอยแตกโอเคครับส่วนบานประตูกรอะไรปกตินะครับประตูสามารถเปิดปิดได้ดีไม่มีปัญหาถัดมาครับในส่วนของ living room กระเบื้องค่อนข้างดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่จะมีเรื่องของกระเบื้องที่ปูไม่เท่ากันอยู่นะครับก็คือกระเดิดนะครับดูใกล้ๆก็จะเห็นว่ามันไม่ค่อยเสมอกันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของลิ้นชักตรงชั้นวางทีวีตรงนี้เปิดแล้วฝืดนะครับผมแต่เป็นแค่จุดเดียวอีก2บานไม่เป็นไรนะครับ แอร์เย็นปกติไม่มีปัญหานะครับ แต่อย่างที่ผมแจ้งก็คือการใช้แอร์ฝั่งเนี่ย คือเขาจะดูดอากาศจากด้านในนะครับซึ่งมันจะรวมถึงพื้นที่ใต้ฝ้าอื่นๆด้วย เวลาแผ่นกรองอ่ะมันจะอยู่แค่ตรงกิวด้านล่างตรงนี้แต่ข้างในที่ดูดเนี่ยจะไม่มีแผ่นกรองเพราะฉะนั้นฝุ่นนะ มันจะถูกดูดจากช่องว่างข้างในที่ก่อให้เกิดฝุ่นใต้ฝ้าเนี่ยดูดเข้าไปแล้วเป่าออกมาก็แนะนำให้ ใช้เครื่องฟอกอากาศ ช่วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของกระเบื้องเหมือนกันนะครับที่ปูแล้วไม่เสมอนะครับเป็นเรื่องของกระเดิดเหมือนกันเลยทั้งคู่นะครับบานหน้าต่างอันนี้ผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับเปิดปิดปกติดีไม่มีปัญหานะครับ ในส่วนของโซฟาผมมีการเช็คขาเช็ครอยให้ทั้งหมดแล้วไม่มีอะไรนะครับถ้าสังเกตก็คือห้องยังไม่ได้ใช้เลยก็ยังแรปอยู่นะครับโต๊ะทานข้าวก็เหมือนกันนะครับขาอะไรปกติดีไม่มีรอย ส่วนของประตูตรงนี้ผมเช็คให้แล้วนะครับก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรล็อกกรล็อกทุกอย่างปกติ จะมีตรงนี้ครับมีกระเบื้องโป่ง1จุดนะครับผมมีกระเบื้องกระเดิดอยู่1แผ่น นะครับแล้วก็มีพวกรอยแตกที่ตรงนี้ นิดนึงนะครับไม่เรียบร้อย บานหน้าต่างอะไรผมลองเปิดเทสแล้วเรียบร้อยปกติดีนะครับ จะมีในส่วนของผนังตรงนี้มีรอยแตกร้าวนิดนึง นะครับผม ในส่วนของตรงนี้จะเป็นห้องเก็บคอมแอร์นะครับเบื้องต้นผมลองเปิดดูแล้วมันล็อกนะครับกุญแจก็เปิดไม่ได้สิ่งที่คุณต้อง อาจจะต้องไปเช็คก็คือว่าในส่วนของ กุญแจทั้งหมดของห้องเนี่ยเหมือนจะมีประเด็นเรื่องของการไขไม่ได้นะครับมีกุญแจห้องนอนด้วย ผมมองว่าเป็นไปได้หลายกรณีเช่น ตัวกุญแจอาจจะไม่ได้ใช้นานแล้วเกิดการเสื่อมเราต้องเอาโซเนกมาพ่นในรูกุญแจนะครับอันเนี้ยอยากให้ลองเช็คนิดนึงแต่ไม่ใช่กุญแจหลักของห้องนะครับเราไขเข้ามาห้องได้แสดงว่าประตูหลักไม่น่ากังวลแต่ กุญแจห้องย่อยๆซึ่งก็มีห้องนอนห้องเดียวอาจจะยังใช้ไม่ได้นะครับนี่ต้องเช็คนิดนึง โอเคในส่วนของตรงนี้ จะมีเรื่องของมีรอยร้าวนิดนึงด้านบนนะครับ ตรงนี้นะเราผมซูมให้ดู จะมีรอยแตกอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็มีลงโน้ตไว้ให้ตรงนี้แล้วนะครับ โอเคครับถัดไปจะเป็นเรื่องของห้องนอนนะครับ ห้องนอนอย่างที่ผมบอกผมมีการลองเอากุญแจจากทางเจ้าหน้าที่มาดูนะครับก็คือกุญแจไขไม่ได้นะครับ แต่ว่าห้องเนี่ยสามารถล็อกจากด้านในได้นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเวลาผมใช้ล็อกตัวเนี้ยมันก็ ทำงานได้ปกติทั้งหมดเลย แต่เราไม่สามารถที่จะเสียบกุญแจทางฝั่งเนี้ยแล้วไขได้นะครับ ก็จะเป็น defect นิดนึง ส่วนตรงนี้ มันจะมีคราบดำนะครับก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเรื่องของราอาจจะเคยมีความชื้นแต่ว่าก็ไม่ได้มีการลามเป็นวงกว้างนะครับอาจจะ เคยมีน้ำหกหรือว่ามีความชื้นจาก การรั่วการซึมหรือน้ำหกก็เป็นไปได้ครับไม่ได้มีรุนแรงอะไรนะครับ เรื่องของไฟอะไรผมเช็คให้หมดแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของตรงนี้จะเป็นเรื่องของลามิเนตมีรอยแยกนิดนึงนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นส่วนเล็กส่วนน้อยจะมีเรื่องของเก้าอี้ตัวนี้ครับเก้าอี้นะครับก็คือขาไม่เท่ากันนะครับโยกเยก นิดนึง นะครับผม แล้วก็จะมีเรื่องของเตียง นะครับก็จะมีรอยแตกตรงนี้ โอเคครับ ถัดมาจะเป็นเรื่องของบานหน้าต่างและซิลิโคนตรงนี้จะมีการฝืดนิดนึงนะครับในการเปิดปิดของหน้าต่าง แล้วก็รอยต่อซิลิโคนด้านบนนะครับไม่เรียบร้อย ก็เดี๋ยวจะให้ ต้องดูนะครับแล้วก็เผื่อที่จะแก้ไขแต่ก็เป็นเรื่องของความสวยงามไม่ได้ มีปัญหาเท่าไหร่นะครับ อย่างที่บอกห้องนี้ก็ถ้าเป็นคอนโดที่สร้างเสร็จมาประมาณ5ปีกว่าแหละถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับแต่ก็ สภาพค่อนข้างดีเลย แอร์นะครับเป็นแอร์ฝังเช่นเดียวกันก็ไม่มีปัญหาอะไรเย็นปกตินะครับผมลองวัดละ ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีเรื่องของ ผนังมีรอยแตกเหมือนกันด้านบนนะครับเหมือนหัวเตียงเลยของห้องนอน จะมีตรงนี้นะครับก็ไม่ได้น่ากังวลเลยครับก็เป็นรอยปูนอาจจะแตกหรือสีแตกก็ได้เก็บความเรียบร้อยเฉยๆก็เพียงพอครับ ไม่ได้กระทบโครงสร้างอะไรนะครับ ส่วนของตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย
คราบเลอะของฝ้า
อ๋อเป็นรอยเลอะเฉยๆของฝ้าครับก็จะเห็นในวิดีโอนะครับจะเป็นคราบอย่างนี้เลยนะครับ โอเค ในส่วนของตรงนี้ตู้มีประเด็นอะไรเอ่ย อ๋อเป็นพวกคราบสกปรกข้างในคราบเลอะมากกว่าแล้วก็มีลิ้นชักฝืด โอเคนะครับคราบเลอะก็จะอยู่แถวๆนี้ ก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรนะครับผม ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีประเด็นเรื่องเดียวกันกับห้องน้ำห้องนู้นก็คือตัวบานประตูตัวนี้นะครับเวลาปิดฝั่งนี้ปกตินะครับปิดจากห้องนอนแต่เวลาถ้าเราอาบน้ำแล้วเราปิดเนี่ยตัวนี้มันจะค่อนข้างฝืดแล้วปิดไม่เข้าล็อกซะทีเดียวนะครับ หรือปิดแล้วไม่สนิทถ้าเราดูเนี่ยปิดเข้าไปปุ๊บมันจะเด้งออก มันจะเด้งออกนะครับมันไม่ได้สนิทเนี่ยครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดูฝั่งนี้ เราจะเห็นเลยว่ามันเป็นช่องนะครับเนี่ยครับมันไม่ได้สนิทพอเราปิดเข้าไปปุ๊บเราปล่อยออกมันก็ไม่สนิทนะครับเนี่ยมีช่องอยู่ ในส่วนของห้องนี้ก็จะมีเรื่องของกระเบื้องโป่งอยู่บ้างนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ ที่แขวนทิชชู่ไม่แน่นๆอะไรพวกนี้ก็ เป็นเรื่องของส่วนควบนิดเดียวนะครับแล้วก็มีคราบสนิมบ้างที่ตัว ส่วนที่เป็นโลหะต่างๆนะครับแล้วก็พวกคราบเลอะต่างๆของบานกระจก คราบเลอะที่ตรงหัววาล์วหัวก๊อกนะครับแล้วก็มีคราบเลอะที่ตัวสุขภัณฑ์โทษครับตัวอ่างล้างหน้านิดนึง นะครับชักโครกอะไรทำงานปกติครับ ในส่วนของตรงนี้จะเป็นเรื่องของ มีรอยที่กระจกนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝ้าเพดาน ไม่เรียบนะครับ ก็จะอยู่ด้านบนนิดนึงนะครับ จะมีรอยแตกด้วย ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของกระเบื้องเหมือนกันนะครับโป่งร่อน นะครับโดยรวมก็ถือว่าไม่มีอะไรร้ายแรงนะครับค่อนข้างเรียบร้อย ก็ยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ